สวัสดีค่ะทุกคนเราก็อยู่ Dandy World เหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็ได้ร่างขาวดำมาด้วยแหละ แต่เราไม่ได้จะมาเล่นตัวนี้ เราจะมาลองเป็น คอสโม เมื่อกี้คอสโมบางนะ เราจะไปหากลุ่มที่เล่นคอสโมกัน ไป นี่นะทุกคนเราก็อยู่ในลิฟต์กันที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะขึ้นชั้นหนึ่งนะ นี่นะเราก็ถอดรหัสแต่ขีดมันโคตรเล็กโอ้โห ยังไงก็ทำพลาดอ่ะ ก็ถอดรหัสไปกันนะคะทุกคน ก็ใกล้เต็มแล้วแหละ เราก็ได้ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เปลี่ยนตัวเป็นทิชาร่างขาวดำนะทุกคน จังหวะนี้เราก็กำลังจะไปรอที่หน้าลิฟต์นะ แล้วเราก็จะบั๊กทุกคนโดยการกดไปที่อันนี้ เพื่อจะทำให้เพื่อนวิ่งเร็วขึ้น เราก็จะรอบั๊กนะคะ วันนี้แดนดี้ก็ขายของที่แพงอีกแล้ว โคตรแพง ก็ถอดรหัสกันต่อเหมือนเดิมเลย อุ๊ย นี่นะก็กำลังจะใกล้เต็มแล้วนะ ก็ถอดต่อไป นี่นะก็เต็มแล้ว เราก็รอให้เพื่อนทำเสร็จกันนะคะทุกคน เพื่อนทำเสร็จแล้วก็ไปกัน รอบั๊กเพื่อนอย่างเดียวอ่ะ ชิลมากเลยตอนนี้ วันนี้เราเจอสแคปด้วยทุกคน โอ้ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ เราก็รอที่หน้าลิฟต์เหมือนเดิมนะ บางทีก็บักเพื่อโดยการกดอันนี้ เอาเพื่อนตายอ่ะ เพื่อนไปไหนอ่ะ เพื่อนรอกันด้วยสิเพื่อนไปไหนอ่ะ จะอุตส่าห์จะบักให้อ่ะ เพื่อนตายอ่ะทุกคน ไม่ซื้อของกาก ทุกคนดูสิหน้าแดนดี้มันเปลี่ยนเลยเราไม่ได้ซื้อของแดนดี้นาน ส่วนใหญ่เราจะทำแบบเราจะถอดรหัสมากกว่าล่อนะ ถอดรหัสอีกแล้วชิลมากเลย วันนี้มีป๊อปปี้กับคอสโมนะจ๊ะ คอสโมที่เป็นร่าง Twisted กับ ป๊อปปี้ที่เป็นร่าง Twisted นี่ไงทุกคนป๊อปปี้อยู่ตรงนู้น ว้าย มันหันมา นี่นะคะ เราก็จะไปถามเพื่อนว่าคุณโอเคไหม ดูเหมือนว่าเพื่อนอาจจะไม่โอเค โอ้เครื่องปั่นโยโย่ ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้เรามีฉากอะไรตลกๆมาด้วย ว้าทิชาบ้าแล้วอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย สรุปคือก็ตายเนี่ย เพื่อนตายหมด จบ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ขอบายนะทุกคน